พระชัยวัฒน์ครึ่งซีกเนื้อผงท่านเจ้าคุณศรีสนธิ์วัดสุทัศน์ สร้างราวปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ถึง สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ กรุงเทพ ท่านเจ้าคุณศรีสนธิ์ท่านได้สร้างพระกริ่งพระชัยวัฒน์ด้วยกรรมวิธีการหล่อมาหลายรุ่นด้วยกัน เหมือนดังองค์สมเด็จพระสังฆราชแพรผู้เป็นอาจารย์ของท่าน เนื่องด้วยการสร้างพระกริ่งพระชัยวัฒน์เป็นการสร้างพระที่ยากที่สุด และต้นทุนในการจัดสร้างถือว่าสูงมาก ทำให้การเทหล่อแต่ละครั้งได้พระจำนวนน้อย แต่ความต้องการนั้นมีสูงมากซึ่งสวนทางกัน ท่านเจ้าคุณศรีสนธิ์ท่านได้นำพิมพ์พระกริ่งพระชัยวัฒน์มาดัดแปลงสร้างพระเนื้อดิน เนื้อดินผสมผง เนื้อผง เนื้อผงใบลาน จำนวนการสร้างตามหลักนิยม คือสร้างตามพระธรรมขันธ์ แปดหมื่นสี่พัน องค์ พระรุ่นนี้ท่านเจ้าคุณศรีสนธิ์ได้รวบรวมผงวิเศษห้าประการ ประกอบด้วยผงอิทธิเจ ผงปัทมัง ผงมหาราช ผงพุทธคุณ ผงตรีนิสิงเห จากหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว และพระคณาจารย์ในยุคนั้น มาผสมกับว่านมหามงคลต่างๆ เช่นว่านเสน่ห์จันขาว ว่านกระแจจันเป็นต้น นำมาเป็นส่วนผสมของพระชัยวัฒน์ครึ่งซีกเนื้อผงวิเศษ ซึ่งถือว่าเป็นครั้งแรกของการสร้างพระชัยวัฒน์ที่สร้างจากเนื้อผง ในตระกูลพระวัดสุทัศน์ โดยท่านเจ้าคุณศรีสนธิ์วัดสุทัศน์ ได้ปลุกเสกอธิษฐานจิตหลายวาระ พระชุดนี้ได้เข้าร่วมพิธีปลุกเสก พระกริ่งวัดสุทัศน์หลายครั้งหลายพิธี ก่อนนำออกมาแจกจ่ายให้ญาติโยมลูกศิษย์ลูกหา จัดว่าเป็นของดีสำหรับท่านที่สะสมพระตำรับวัดสุทัศน์ โดยเฉพาะของท่านเจ้าคุณศรีสนธิ์ ไม่ควรละเลยมองข้ามไป